นักร้องลูกทุ่งชื่อดังร้องเพลงอยู่คนเดียวบนเวทีที่ไร้ผู้ชม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ทุกคนต้องขนลุกแพรวพราวแสงทองหายไปไหน ทำไมคนถึงลุกหนีหมด หรือเบื้องหลังเวทีนั้นมีบางอย่างที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ประโยคนี้จะดึงผู้ชมให้หยุดเลื่อนดูวิดีโอของคุณทันที และติดตามจนจบเพราะมันเต็มไปด้วยปริศนาความน่ากลัว และความอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆบนเวทีคืนนั้น หากคุณต้องการชื่อวิดีโอคำอธิบายเต็มแฮชแท็กและคีย์เวิร์ดด้วยก็แจ้งได้นะครับ แสงไฟเวทีสาดส่องเป็นลำยาว เป็นประกายสะท้อนเครื่องประดับของแพรวพราวแสงทอง เธอก้าวขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มมั่นใจ เสียงกลองดังขึ้น เสียงพิณสอดประสาน แต่ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงเฮจากผู้ชม เธอชะงัก สบตาทีมงานหลังเวที คนหนึ่งยกมือขึ้น ส่งสัญญาณเบาๆให้เธอร้องต่อ เธอเริ่มร้อง น้ำเสียงยังคงไพเราะ เสียงสะท้อนลอยไปทั่วลานแสดง แต่เก้าอี้ผู้ชมว่างเปล่า ไม่มีเงาของใคร แม้แต่แถวหน้า เหงื่อเริ่มไหลซึมตรงขมับ สายตาเริ่มสั่นไหว เสียงเพลงสะดุดไปเล็กน้อย เธอหลับตา สูดลมหายใจ พยายามข่มอารมณ์ แต่กลิ่นบางอย่างโชยมาตามลม กลิ่นเหม็นไหม้ กลิ่นเหมือนพลาสติกถูกเผา เธอลืมตาขึ้น แสงไฟบนเวทีเริ่มสั่นกระพริบ เสียงจากลำโพงขาดเป็นช่วงๆ จู่ๆ มีเสียงหวีดสูงจากด้านข้างเวที ทีมงานคนหนึ่งวิ่งพรวดออกมา หน้าเขาซีดเผือด เขาไม่พูดอะไร แค่มองเธอ แล้วชี้ไปที่พื้นหน้าเวที เธอก้มลงมอง ใต้แผ่นไม้เวที มีน้ำสีดำไหลซึมออกมา เป็นคราบยาวคล้ายเลือดแห้ง เธอถอยหลัง แต่สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง เป็นขวดแก้ว ที่ไม่มีใครรู้ว่ามาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอหยิบมันขึ้น ในขวดเต็มไปด้วยกระดาษฉีกละเอียด สีแดง และมีกลิ่นคาวจางๆ เสียงจากไมค์ดังขึ้นเองอีกครั้ง เหมือนมีใครมากระซิบไกลๆ หู เธอกลับมาทำไม เธอเบิกตากว้าง หันไปมอง เวทีกลับไม่มีใครอีกเลย แม้แต่ทีมงานก็หายไปหมด รอบตัวเงียบสนิท มีเพียงแสงไฟที่เริ่มส่องกระพริบไม่สม่ำเสมอ และเสียงฝีเท้าที่เดินวนอยู่หลังม่านดำ ช้า แต่หนักแน่น เสียงนั้นใกล้เข้ามาทุกที หัวใจเธอเต้นแรง มือที่ถือไมโครโฟนสั่นระริก จากนั้น ม่านก็เปิดออกเอง เผยให้เห็นเงาของคนคนหนึ่ง ในชุดเดียวกับเธอ หน้าเหมือนเธอ แต่ยืนอยู่แบบไร้ชีวิต ราวกับหุ่น แสงไฟเวทีดับวูบ ความมืดกลืนทุกอย่างในพริบตา เสียงจากไมโครโฟนดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเสียงหัวเราะ เย็นเยียบ และยาวนาน หากคุณต้องการให้ผมเขียนต่อหรือแยกเป็นตอนเพิ่มบอกได้เลยครับ เธอยืนนิ่งในความมืด หายใจถี่ เหมือนลมหายใจติดอยู่กลางอก แสงไฟดวงหนึ่งกระพริบขึ้น ส่องตรงไปยังเงานั้น ที่ยังคงยืนอยู่ นิ่ง ไร้การขยับ แต่ตอนนี้ มันยิ้ม ยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ริมฝีปากฉีกจนเกือบถึงใบหู ดวงตาขาวโพลน แต่ยังจับจ้องมาที่เธอ เธอก้าวถอย มือควานหาทางหนี แต่ขอบเวทีกลายเป็นกำแพงทึบ สูงขึ้น สูงขึ้น จนเหมือนหลุดเข้าไปในอีกมิติหนึ่ง เสียงจากพื้นเวทีเริ่มเปลี่ยน กลายเป็นเสียงคนกระซิบ เสียงคนตะโกน เสียงหัวเราะปะปนกับเสียงกรีดร้อง เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงของเธอกลับไม่ออกจากลำคอ กลายเป็นเสียงหอบกระชั้น จู่ๆ เงานั้นก็ขยับ มันเดินเข้ามา ช้าๆ แต่มั่นคง แต่ละก้าวที่มันเดิน พื้นเวทีใต้เท้ามันไม่เป็นรอยดำ กลิ่นเหม็นไม่กลับมาอีกครั้ง คราวนี้แรงกว่าเดิม เหมือนทั้งเวทีกำลังถูกเผา เธอล้มลง มือกระแทกพื้น สัมผัสได้ถึงของเหลวข้นเหนียว ที่ไหลเยิ้มจากรอยแยกของพื้นเวที ของเหลวนั้นอุ่น และมีกลิ่นคาวเลือด เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น เงานั้นอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว มันยื่นมือมา มือที่เย็นเฉียบ แต่เต็มไปด้วยแรงกดมหาศาล ถึงเวลาเธอแสดงแล้ว เสียงนั้นกระซิบ ก่อนที่เวทีทั้งเวทีจะทรุดตัวลง กลืนเธอหายไป แล้วทุกอย่างก็เงียบ แสงไฟเวทีกลับมาสว่างอีกครั้ง ผู้ชมเต็มแน่นหน้าเวที ทุกคนปรบมือ หัวเราะ ไม่มีใครสังเกตว่า ศิลปินบนเวที ไม่ใช่เธอคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ใบหน้านั้นเหมือนเดิม แต่รอยยิ้มนั้น เย็นชา ว่างเปล่า และในดวงตา สะท้อนเพียงเปลวไฟ กับเงาสะท้อนของใครบางคน ที่ยังติดอยู่ใต้เวทีนั้นจนถึงตอนนี้ และแม้เวลาจะผ่านไปหลายชั่วโมง ผู้ชมก็ยังนั่งอยู่ ไม่ลุก ไม่ขยับ ไม่มีเสียงพูดคุยใดๆ พวกเขาจ้องไปที่เวที จ้องไปที่หญิงสาว ที่ยังคงร้องเพลงด้วยรอยยิ้ม ดวงตาว่างเปล่า ท่วงท่าซ้ำซาก แต่ไม่มีใครรู้ ว่าแท้จริงแล้ว พวกเขา ไม่ใช่ผู้ชมอีกต่อไป พวกเขา กลายเป็นส่วนหนึ่งของเวทีนั้นไปแล้ว ใต้พื้นเวที เสียงกระซิบยังไม่หยุด เสียงของผู้คนที่เคยยืนอยู่ตรงหน้า เสียงของผู้คนที่ลุกหนีไปก่อนโชว์จะเริ่ม เสียงที่ขอความช่วยเหลือ เสียงที่ร้องไห้ เสียงที่ไม่มีใครได้ยิน ในมุมมืดของเบื้องหลังเวที มีกระจกเก่าใบหนึ่ง กรอบไม้ผุกร่อน แต่เงาสะท้อนในนั้น ไม่ใช่ใครที่ยืนอยู่ตรงหน้า เป็นหญิงสาวคนหนึ่ง ร้องไห้ ตะโกน มือทุบกระจกอย่างบ้าคลั่ง แต่ไม่สามารถทะลุออกมาได้ เพราะตัวตนของเธอ ติดอยู่ข้างในแล้ว และทุกค่ำคืน เมื่อเวทีนี้เริ่มแสดงอีกครั้ง เสียงเธอ ก็จะถูกกลบ ด้วยเสียงดนตรี และเสียงปรบมือของผู้ชม ที่ไม่มีวันจากไปไหนอีกเลย หากคุณเคยผ่านเวที แพรวพราวแสงทอง อย่ามองเงาใต้เท้าให้ลึกเกินไป เพราะบางครั้ง สิ่งที่เงาสะท้อน อาจไม่ใช่คุณอีกต่อไปแล้ว และเมื่อแสงไฟสุดท้ายดับลง ม่านเวทีค่อยๆเลื่อนปิด แต่เสียงดนตรีกลับยังคงดังแผ่วอยู่ เบื้องหลังม่านนั้น ไม่มีใคร ไม่มีนักแสดง ไม่มีทีมงาน ไม่มีแม้แต่ร่างของหญิงสาวคนนั้น เก้าอี้ผู้ชมที่เคยนั่งแน่นขนาด กลับว่างเปล่าอีกครั้ง เหลือเพียงรอยรองเท้าที่ทับซ้อนกัน ฝุ่นคละคลุ้งในอากาศ และความเงียบ ที่หนักแน่นจนอึดอัด วันต่อมา ข่าวลือก็เริ่มแพร่กระจาย ว่าผู้ที่มาชมคอนเสิร์ตคืนนั้น ไม่มีใครกลับบ้านได้อีกเลย เจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจสอบ ไม่พบสิ่งผิดปกติใด ฮ่าฮะ นอกจากบันทึกเสียงที่ยังเล่นซ้ำอยู่ ซ้ำไปซ้ำมา เป็นเสียงหัวเราะแหบพรา เสียงผู้หญิงที่ไม่รู้ว่าคือใคร และในมุมหนึ่งของห้องแต่งตัว มีข้อความที่ถูกเขียนไว้ด้วยลิปสติกสีเลือด ขอบคุณที่มาเป็นผู้ชมของเรา ทุกคนที่ได้อ่าน ต่างพูดเหมือนกันว่า ข้อความนั้น เปลี่ยนไปทุกครั้งที่มีคนมองมัน บางคนเห็นว่าเป็นคำขอโทษ บางคนเห็นเป็นคำสาป บางคนไม่เห็นอะไรเลย แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปใกล้อีกเลย และเวทีแพรวพราวแสงทอง ก็ยังคงเปิดไฟในทุกคืนวันเสาร์ แม้จะไม่มีการจองตั๋ว แม้จะไม่มีนักแสดงคนไหนกลับออกมาได้ แต่เสียงปรบมือ ยังดังอยู่เสมอ เหมือนเป็นพิธีกรรม ที่ไม่มีวันสิ้นสุด อย่าได้หลงไปนั่งชม อย่าได้คิดว่าคุณกำลังดูโชว์ เพราะบางที คุณอาจกำลังถูกดูอยู่แทน และเมื่อคุณลุกขึ้นจากเก้าอี้นั้น คุณจะรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบ แตะเข้าที่ต้นคอของคุณเบา ฮ่าฮะ คุณจะหันกลับไป แต่จะไม่มีใครอยู่ข้างหลัง คุณจะเดินออกจากโรงละคร แต่ทุกประตูจะนำคุณกลับมาที่เดิม และในตอนที่คุณคิดว่าหลุดพ้นแล้ว เสียงจากลำโพงเก่าๆจะดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงของเธอ นักร้องสาวผู้ไร้เงา พูดด้วยเสียงที่แผ่วแต่เยือกเย็น การแสดงยังไม่จบค่ะ เราขาดแค่คุณคนเดียวในบทสุดท้าย เสียงปรบมือดังขึ้นรอบทิศ มืดมน เย็นชา และไม่มีทางออก คุณกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่า คุณกลายเป็นอีกหนึ่งบทในเวทีอาถรรพ์นี้ ที่ไม่มีใครเคยเล่าได้จนจบ และหลังจากนั้น ชื่อของคุณจะไม่ปรากฏอยู่ในทะเบียนประชากรอีกต่อไป รูปถ่ายของคุณในบัตรประชาชน จะจางหายไปเหมือนหมึกที่ไม่เคยมีอยู่จริง คนในครอบครัว จะเริ่มจำไม่ได้ว่าคุณคือใคร เหมือนคุณไม่เคยเกิดมา โทรศัพท์ของคุณ จะไม่มีสัญญาณ แต่จะมีสายหนึ่งดังเข้ามาทุกคืน เวลาเที่ยงคืนตรง ไม่มีเบอร์ต้นทาง ไม่มีเสียงพูด มีเพียงเสียงเพลงเดียวกัน เพลงเปิดตัวของเธอ แพรวพราว แสงทอง รอคุณอยู่บนเวที เมื่อคุณหลับตา คุณจะเห็นไฟเวทีสาดเข้าตา เสียงคนดูที่มองคุณ เหมือนคุณคือดาวเด่นของค่ำคืนนี้ และในเงามืดมุมเวทีนั้น เธอยืนอยู่ ยิ้มให้คุณ พร้อมยื่นมือมา แล้วเสียงสุดท้ายที่คุณได้ยิน คือเสียงของคุณเอง ที่กำลังร้องเพลงแทนเธอ ต่อหน้าผู้ชมที่ไม่มีหน้า เพราะตอนนี้ คุณ คือคนแสดงหลักคนใหม่ของเวทีนี้แล้ว และเมื่อม่านปิดลงในค่ำคืนนั้น ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง สะท้อนกลับจากทุกมุมเวที คุณพยายามถอยหลัง แต่ขากลับหนักเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ไฟเวทีดับวูบ เหลือเพียงแสงไฟเล็กจุดหนึ่ง ส่องลงตรงกลางเวที ที่ซึ่งคุณยืนอยู่ แล้วจู่ๆเสียงทั้งหมดก็หยุดลง แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนถูกดูดกลืนไปในความมืด ในความเงียบนั้น เสียงหนึ่งกระซิบใกล้ข้างหูของคุณ เสียงของเธอ เธอเลือกมาเอง อย่าคิดว่าจะได้กลับไป และเมื่อคุณหันไป ไม่มีเธอ ไม่มีเวที ไม่มีที่ไหนให้หนี มีเพียงห้องแต่งตัวเก่า ฮ่าฮะ กระจกบานใหญ่หน้าคุณ ที่สะท้อนภาพคุณในชุดนักร้อง แต่ไม่ใช่หน้าเดิมของคุณอีกต่อไป มันคือใบหน้าของเธอ แพรวพราว แสงทอง คุณกลายเป็นเธอไปแล้ว เธอที่ไม่เคยจากเวทีนี้ไปไหน และจะไม่มีวันจากไปอีกเลย แสงไฟบนเวทีดับลงอย่างช้า ฮ่าฮะ ม่านสีแดงหนาทึบเลื่อนปิด พร้อมเสียงลมหายใจสุดท้ายของผู้ชมในเงามืด ในความเงียบนั้น มีเพียงเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้ ก้องกังวานทีละก้าว ราวกับจังหวะของโชคชะตาที่ไม่มีใครเปลี่ยนได้ เสียงเพลงที่เคยคึกคัก กลับกลายเป็นท่วงทำนองแผ่วเบา เศร้าหมอง เหมือนบทเพลงลาจาก รูปถ่ายของแพรวพราว แสงทอง ยังคงตั้งอยู่หน้าเวที แต่ไม่ใช่ด้วยดอกไม้หรือคำชื่นชม หากเป็นเทียนไขที่หลอมละลาย หยดลงบนพื้นไม้เก่าแก่ ไม่มีใครรู้ ว่าเธอจากไปเมื่อไหร่ หรือแท้จริง เธอไม่เคยจากไปเลย และทุกค่ำคืน เมื่อม่านถูกเปิดออกโดยไม่มีคนดึง และเสียงดนตรีดังขึ้นโดยไม่มีนักดนตรี ใครบางคน จะได้ยินเสียงของเธอ ร้องเพลงอยู่ในความมืด ด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานปนเศร้า เธอยังอยู่ที่นั่น บนเวที ในคืนที่ไม่มีคนดู แต่เต็มไปด้วยวิญญาณของความทรงจำ และเรื่องราวของแพรวพราว แสงทอง จะกลายเป็นตำนาน ตำนานที่ไม่มีวันจบลง ตราบใดที่ยังมีเวที ที่ยังเปิดไฟในความมืด